วันนี้นะฮะลูกค้า FC จากจันทบุรีเลยนะฮะมาดูรถเรานะครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะฮะนะครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ผม ครับผม
วันนี้มากันกี่คนเนี่ยพ่อฮะเนี่ยโห FC จากที่ไหนฮะเนี่ยฮะ
จันทบุรีครับ
จันทบุรีเลยอยู่ตรงไหนจันทบุรีครับ
อยู่อำเภอขลุง
อำเภอขุนคุณแม่เชิญทางนี้หน่อยนะฮะมาด้วยกันเนี่ยโห นี่มาทั้งทั้งบ้านเลยนะวันนี้นะฮะ
จ้า
แล้วเป็นไงบ้างติดตามเรามานานยังฮะ
ตามมานานแล้วดูในทีวี
แล้วเป็นไงมาเห็นสถานที่หายากไหมฮะ
ก็ไม่ยากนะครับ
ไม่ยาก
ไม่ยากเลยวันนี้มากันหก
เอาหกคน
หกคนเลยนะฮะเดี๋ยวเลี้ยงข้าวให้หมดเลยนะฮะเอาให้เข็ดเลยนะฮะดูแล้วโอเคเนอะ
จ้า จ้า
เดี๋ยวเอาที่สบายใจแล้วกันนะลองเลือกเลือกดูมีสองสำคัญนะมาตั้งไกลขอบคุณมากๆเลยที่อุตส่าห์มานะครับนะฮะ
ดูทุกวัน
ผมดูอยู่ประจำเลย
แบบมีรถตู้ขายรถตู้ไปแล้วแต่จะมาเอาตัวนี้
โอ้แล้วรุ่นนี้รุ่นพิเศษด้วยนะฮะระบบไฟฟ้าเยอะเลยรุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้ระบบไฟฟ้าเยอะนะฮะแล้วทำอะไรอยู่ที่นู่นครับพ่อ
ครับผลไม้ครับทุเรียน
ที่
ขายทุเรียน
ทุเรียนฮะ
ทุเรียนเลยนะโอ้โหทุเรียนจันทร์นี่อร่อยที่สุดเลยนะฮะ
ทำทุเรียน ครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อมากๆเลยนะเดี๋ยวมาแวะดูว่าดูแล้วคุณพ่อจะซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันเลยนะฮะ
ครับ ครับผม
แค่มาก็ชื่นใจแล้วจากเอ๊ะคุณพ่อทำธุรกิจทุเรียนอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ชื่อชื่ออะไรฮะ
ลุงช้างทุเรียนทอด
ขายลูกทุเรียนทอดด้วยแล้วทำส่งในประเทศหรือส่งต่างประเทศทำส่งส่งในประเทศเลย
ครับผม ส่งในประเทศ ครับผม
ใครสนใจนะฮะทุเรียนทอดลุงช้างจันทบุรีนะครับให้เบอร์ไว้หน่อยได้ไหมครับ
ตลาดศูนย์แปดสองสองศูนย์หกหกสองเก้าห้า
ทุเรียนลุงช้างจันทบุรีอร่อยแน่นอนนะฮะนะครับพ่อนะฮะ
ครับแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ยกนิ้วหน่อยพ่อจ๋า นะลูกค้ามาทั้งหกคนพาไปลองรถก่อนเลยเอานัดพาไปลองรถหน่อยนะนะฮะเอาไปเลยครับไปครบหกคนเลยนะครับเชิญเลยครับขอจุไม่รถตู้ต้องจุเข้าไปด้วยดิ ไปทั้งหมดเลยนะฮะเชิญเลยครับไม่เป็นไรไม่ซื้อไม่เป็นไรเราไม่ซื้อไม่เป็นไรลองได้เลยครับนะฮะคุณแม่อยากจะนอนก็กดตัวนี้นะ
จ้า
จะนอนจะนั่งอยู่กับตัวนี้เลยนะ
คือระบบทุกอย่างในนี้ยังโอเคนะ
ทุกอย่างหมดเลยฮะดีหมดเลยครับเนี่ยฮะนี่ให้แม่นี่นี่นี่ป๋าเอาละครับนะฮะ ให้ลูกค้าไปลองมาหกคนก็ไปกันให้หมดเลยหกคนเลยนะครับที่นี่ลองได้ฮะไม่ต้องไปนั่งคิดมากเลยลองก่อนซื้อนะฮะถ้าไม่ชอบไม่ต้องเอานะฮะมาตั้งไกลต้องให้ลองให้เข็ดเลยให้ลองให้เข็ดเลยฮะนะฮะสแกน Starex วี ไอ พี นะฮะไม่แสนกิโลรถสวยมาก FC จันทบุรีอยากได้เอาไปเที่ยวไหว้พระจัดให้เลยลองก่อนซื้อไม่ชอบไม่ต้องซื้อนะฮะนะครับให้ไปลองข้างนอกเลยให้ยาวๆเลยฮะว่ารถดีไม่ดีฮะ ให้ไปลองเลยให้ไปลองเลยนะครับ โอ้โหแต่รถสวยจริงๆเดี๋ยวมาดูกันว่าจบไม่จบนะครับเพื่อนๆครับ